กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินภาพของตลาดหุ้นไทยปรับตัวย่อลงมาในช่วงท้ายๆของการซื้อขายเนี่ยนะครับทำให้วันนี้หุ้นไทยติดลบไป สามจุดหกสี่ จุดอันนี้คือฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับหลังจากวันนี้เราทำจุดต่ำสุดแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม จุดนะครับก็แปลว่าช่วง call market เราฟื้นกลับมาได้อยู่สักประมาณ สามสี่ จุดนะครับก็ลุ้นกันต่อว่าวันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ต้องติดตามกันแบบวันต่อวันนะครับเดายากมากว่าหุ้นไทยจะไปทางไหนนะครับแต่จนถึงตอนนี้ทางฝั่งของยุโรปก็ยังติดลบกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหุ้นไทยวันพรุ่งนี้แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองคุยกันวันนี้ผมคุยกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญนะครับจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หุ้นไทยวันนี้ก็ผันผวนตลอดทั้งวันนะครับเดี๋ยวลงกลับมาขึ้นแล้วก็กลับไปลงใหม่นะครับตอนนี้แนวโน้มตลาดจากมุมมองของบัวหลวงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าเรายังอยู่ในภาพของการฟื้นตัวนะครับ
ครับ
ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็เราเองเนี่ยในส่วนของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนเนี่ยก็ยังเทรดอยู่ในภาพที่
ครับ
น่าจะอยู่ในลักษณะที่ปรับตัวได้ดีกว่าในตลาดใหญ่
อ่าฮะ
ที่นะครับ การประกาศในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยที่ลงไปต่ำกว่าศูนย์
ครับ
นะครับของตลาด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแล้วก็ อี ซี บี เนี่ย
ครับ
คิดว่าตรงนี้มัน favor ในเรื่องของตัวตลาดตราสารหนี้ นะครับตลาดตราสารหนี้เนี่ยในเอเชียเนี่ยเรายังมี
อ๋อ
yield gap ค่อนข้างกว้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ favor ในส่วนของตัว property fund
ครับ
แต่นี้ในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยผมคิดว่าภาพของตัวอัตราดอกเบี้ยที่กดลงต่ำเนี่ย
อ่าฮะ
มันค่อนข้างจะ price เข้าไปในในตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ตอนนี้นักลงทุนมองไม่ใช่มองแค่ ตัวนโยบายในเชิงมหภาคละ
ครับผม
แต่สิ่งที่กำลังโฟกัสคือตัวรายได้และก็กำไรของบริษัท
ครับผม
นะครับที่เริ่มอยู่ในผาที่มันชะลอตัวลง นะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าการประกาศนโยบายในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า อี ซี บี แล้วก็ บี โอ เจ หรือ Bank of Japan เนี่ย
อ่าฮะ
กำลังต่อสู้สุดฤทธิ์นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขเนี่ยสามารถที่จะโตต่อเนื่องได้
อืม
นะครับแต่นี้ญี่ปุ่นเองต้องบอกว่าธีมปีนี้เนี่ยอยู่ในภาพที่เราจะเห็นในเรื่องของผลกระทบจากการลดภาษี
ครับ
นะครับในเชิงของ corporate tax นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยญี่ปุ่นพยายามที่จะสร้าง incentive แรงจูงใจ ให้กับบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวเพื่อเพิ่มนะครับประสิทธิภาพในการผลิตการแข่งขัน
อืมครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ตัวหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยภาพของการฟื้นตัวของตัวเลขญี่ปุ่นเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่น่าจะเห็นการมีอัตราเร่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับตัวเลขของญี่ปุ่นปีนี้เป็นปีที่อาจจะค่อนข้างท้าทายเพราะปีที่แล้วฟื้นตัวมาระดับหนึ่งแล้วก็เริ่มอ่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าปีนี้เนี่ยเราจะเห็นการฟื้นตัวของเขาต่อเนื่องครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าดู sentiment ในตลาดเอเชียผมคิดว่าภาพของตลาดไทยเนี่ยน่าจะเห็นภาพการฟื้นตัวระยะสั้นได้ต่อเนื่อง
แต่อืม ครับ
ครับ
ครับ แล้วจังหวะตรงนี้เนี่ยควรจะเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มไหมครับ หรือว่ายังไงดี
วันสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเราเราเริ่มแนะนำให้ลูกค้าทยอยขายทำกำไร นะครับเพราะว่าภาพของตลาดเนี่ยเรามองว่าเป็นการฟื้นตัวชั่วคราวบนธีมของเงินปันผล
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของ policy ของ
อ่าฮะ
ธนาคารกลางใหญ่ๆของโลกนะครับเอ่อเรามอง target ปีนี้ไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับการฟื้นตัวรอบนี้เนี่ยเราคิดว่าตลาดอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นในลักษณะกลับตัวเป็น
อืม
bull rally หรือเป็นขาขึ้นขึ้นไป
คือฟื้นเพื่อลงต่อ
อ่านะครับหรืออย่างน้อยเราต้องพยายามสร้างฐานตัวเลขตรงนี้ให้ได้
ครับ
สิ่งที่ตลาดจะมั่นใจได้ผมคิดว่านอกเหนือจากตัวเลขกำไรไตรมาสสี่ที่ทยอยออกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นลักษณะภาพที่ดีขึ้นไตรมาสต่อไตรมาสปีต่อปีนะครับแล้วก็ตัวเลข
อ่าฮะ ครับ
จี ดี พี เราน่าจะยังทรงตัวในระดับที่ดีสิ่งที่จะ confirm ได้อาจจะต้องรอตัวเลขของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องต้องต้องเรียนนักลงทุนที่ที่ชมอยู่ทางบ้านบอกว่าเราต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง
อ่าฮะ อืม
นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังติดตามในเรื่องของตัวเลขว่าการกลับตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยมันจะสามารถมีแรงส่งต่อมาในปีนี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม
จี ดี พี ของประเทศไทยดูเหมือนจะ bottom ไปแล้วในปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าแรงส่งต่อในเรื่องของปัจจัยที่ขับเคลื่อน earning กลับขึ้นไปเนี่ยดูแล้วยังค่อนข้างจะค่อนข้างมีมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะพอสมควร
อืมอืม
ครับ
ครับ มีกลุ่มไหนที่เราเราชอบไหมครับ หรือว่าเราแนะนำให้ขายหมดเลย
เอ่อตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่เราแนะนำให้เริ่มทยอย take profit เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มน้ำมันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้น สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยน้ำมันมีแรง pressure มากนะครับที่เราเห็นน้ำมันลงไปเทรดต่ำกว่าสามสิบลงไปยี่สิบแปดลงไปยี่สิบหกอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นตำแหน่งที่จะมีการกลับตัวของราคาน้ำมัน
อืม
นะครับซึ่งการกลับตัวขึ้นมารอบนี้ของน้ำมันเนี่ยเรามองว่าอยู่ตรงตำแหน่งระดับประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เหรียญ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดนะครับว่าโอเปกจะมีการเจรจากับในส่วนของรัสเซียแล้วสามารถจบด้วยภาพที่ง่ายดาย
อืม
นะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยการเจรจาระหว่างโอเปกกับรัสเซียเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมี มีมีความขัดแย้งในระดับหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามองความที่สมาชิกของโอเปกเองไม่ได้มีความเป็นเอกเทศมากนักนะครับในขณะเดียวกันประเด็นที่สามเนี่ยเรามองว่า
ครับ
ถ้าการเจรจาระหว่างโอเปกกับรัสเซียโดยที่ผู้ผลิตน้ำมันในนอร์ทอเมริกาอย่างแคนาดาอย่างสหรัฐเนี่ยไม่ได้ร่วมมือด้วยเนี่ย
ครับ อือฮึ
นั่นหมายความว่าถ้าโอเปกกับรัสเซียลดกำลังการผลิตลงไปเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่า supply หรือการผลิตของกลุ่มบริษัทในอเมริกากับแคนาดาเนี่ยจะ enjoy กับ market share ที่เพิ่มขึ้น
เออครับครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าตราบใดที่เราไม่เห็น
อืม
นะครับอเมริกากับแคนาดามาร่วมปาร์ตี้ด้วยตรงนี้น่าจะทำให้การเจรจาเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพน้อยลง
คงไม่ง่าย อืมครับ
ครับผม
โอเคได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสคุยกันใหม่ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณชัยพรนะครับ